เมื่อวานนี้นะคะมีการแชร์ออกมาเยอะมากตอนแรกเห็นภาพ
อืม
ใช่เหรอพี่หนอมอันนี้สร้างเสร็จแล้วใช่ไหมหลายคนตั้งคำถามแบบนี้ใช่ค่ะคุณผู้ชมเป็น
ภาพที่สนามบินดอนเมืองเนาะ
อาคารที่สร้างเสร็จแล้วแต่ฝนตกหนักนะคะเมื่อวานนี้แล้วก็
ครับ เป็นอาคารส่วนต่อขยายสนามบินดอนเมืองซึ่งเขาสร้างขึ้นมาเพื่อ
ถล่มลงมา อ้อ
เพื่อเป็นที่พักของผู้โดยสารที่เป็นกรุ๊ปทัวร์
ใช่ค่ะ
นะครับฝนถล่มลงมาหลังคาพังเลย
อืม
โอ้โหเห็นว่าโครงการทั้งสองร้อยล้านนะ
ค่ะ
สร้างเสร็จเมื่อปีหกสาม นะครับโครงการสองร้อยล้านแต่ว่าก็ไม่น่าแปลกหรอก
ยังไม่เปิดใช้เนาะ อืม
นะโครงการสองหมื่น สองหมื่นกว่าล้าน ยังเวลาโดนฝนถล่มหลังคารั่วน้ำเจิ่งนองห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะ
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าค่ะ
อดีตสสวัชระเพชรทองแกโวอยู่ทุกทุกครั้งที่เกิดเหตุนะ
ใช่ใช่ อืม เอ๊ะ
เอาน้ำเอาน้ำใส่ใส่พุ่นอ่ะผู้จับพุ่นพอ
พุ่นยังคะ
กะละมังอ่ะ มันเธอเรียกว่าอะไร
กระมัง
กะละมังเออใส่ถังอ่ะ
ค่ะ
เอาถังเอากะละมังเอาไปรองที่ห้องประชุมสภานะ
เอาไปต้มน้ำเหรอคะ
ฝนตกน้ำรั่วนั่นสองหมื่นกว่าล้านยังแย่เลยอันนี้สองร้อยกว่าล้านใช่ไหม
โอ้ ใช่ค่ะ
ของกระทรวงคมนาคม
อืม
ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็น service hall ค่ะพี่ถนอม
นี่นี่นี่ลมที่พัดมาเมื่อวานนี้มันถือค้อนปอนมาด้วยเหรอ ฮะทุบเอาทุบเอาอย่างนี้เลยเหรอ
คุณผู้ชมบอกทีนะเมื่อวานเป็นไงบ้างที่ดอนเมือง
อืมโอ้โห
ค่ะ แล้วเบื้องต้นนะคะเห็นว่าเดี๋ยวให้ทางวิศวกรเข้าไปตรวจสอบนะว่าความเสียหายเป็นยังไง
ครับ แสดงว่าแรงมากนะ
ยังอยู่ในประกันอยู่เห็นว่า
แรงอัดของลมนะ มันก็คงสะท้อนถึงการก่อสร้างด้วยแหละเนาะว่าตกลงมันไม่แข็งแรงเหรอ
อืม
มันได้มาตรฐานไหม
อืม
สู้มาตรฐานแรงลมไม่ได้ และถ้าแผ่นดินไหวมันจะขนาดหนาด
ขนาดไหน
จริงไหม ถ้าแผ่นดินไหวเนี่ย
อ๋อ ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ใต้ดินเนี่ยเขาเรียกเป็นพื้นที่ดินอ่อน
อื
ดินอ่อนดินอ่อนดินเหลวอะ
ม
เมื่อก่อนเนี่ยก่อนปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยนะ ยุคนั้นเนี่ย เขาก็พูดถึงการคือมีนักการเมืองหัวก้าวหน้าไงเขาจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่นี่ถ้าพูดก็พูดเนี่ยคุณชวรินทร์รัฐศักดิ์สิรินี่แหละ
เคยหาเสียงไว้เหรอคะอ๋อ
เออหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่าในยุคนั้นบอกว่าถ้าเขาได้เป็นผู้ว่าเนี่ย เขาจะ สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับแล้วก็ก็ประกาศด้วยว่าถ้าเขาแพ้ผู้สมัครอีกคนหนึ่งชื่อคุณวรัญชัยโชคชนะเขาจะยอมให้เตะก้นเลยปรากฏแกแพ้คุณวรัญชัย
ณตอนนั้น แล้วได้เตะก้นไหมคะ
เออไม่ได้เตะ แต่ว่าที่แกพูดว่าจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินในยุคสมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่ากรุงเทพจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินได้ถามว่าทำไมไม่เชื่อเขาบอกกรุงเทพมันเป็นดินอ่อนเนี่ย
อืม อืม
เออผ่านมากี่ปีอะประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบใช่ไหม
อันนี้สามสิบห้าปีแล้วค่ะ
สามสิบ สามสิบห้าปี
ใช่ปีนี้ปีหกห้าเนาะ
หลังจากนั้นปี ปีสี่ปีสามห้า ประมาณปีสามห้าเราก็สร้างรถไฟฟ้า บี ที เอส
อ่า
ปีสี่สอง ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเราก็เริ่มเดินรถขบวนรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งเป็นสายลอยฟ้า
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาเราก็สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกก็สีน้ำเงินที่จากบางซื่อไปหัวลำหัวลำโพงสายแรกใช่ไหม
เอ็ม อาร์ หัวลำโพงค่ะเอ็ม อาร์ทีเออ
แล้วก็สร้างทั้งมุดดินทั้งใต้ดินโผล่ลงเนี่ยบางเส้นเนี่ยบางเส้นเนี่ยมามาตอนแรกมามาใต้ดินก่อนนะนะครับพอได้กระดินแล้วก็โผล่ขึ้นมาขึ้นบนดินแล้วก็วิ่งลอยฟ้าอีกอะไรเงี้ยนะก็มี
ค่ะ เชื่อมต่อกัน
อ่าบางสายอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
เวลาออกนอกเมืองก็จะวิ่งลอยฟ้าไปเลยอยู่ในเมืองก็วิ่งมุดลงไปใต้ดิน
อันนี้ก็เป็นไปได้ไหมพี่หนอม
ใช่ แล้วก็สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินกันมาตอนนี้ก็เยอะเลยในกรุงเทพอะนะ
ค่ะ
เห็นไหมมันก็มีความเป็นไปได้เมื่อมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
การสำรวจวิศวก
วิศวกรการก่อสร้าง
ร ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาก็เพิ่มพอมันมีเหตุแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยเคยเคยแผ่นดินไหวใช่ไหม
เคยมีค่ะพี่หนอม
อ่าเคยมี
แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวข้อมูล
แล้วก็มี่จำได้ไหมว่าประเทศไทยในแผ่นดินไหวแล้วมีคนตายจากแผ่นดินไหวในประเทศไทยเธอเธอเธอเคยเธอเชื่อป่ะ
จริงเหรอคะพี่หนอม
จริงประเทศไทยเนี่ยเคยแผ่นดินไหวแล้วคนตายจากเหตุแผ่นดินไหวนอนอยู่ในบ้านกำแพงทับล้มลงมาทับเสียชีวิตอ่ะ
อื
นะคนที่จังหวัดเชียงรายเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นภัยพิบัติเหล่านี้มันก็ย่อมจะเกิดขึ้น
ม ค่ะ มีโอกาสเกิดขึ้น
หลังจากนั้นมาเนี่ยไหวมาปั๊บมันก็ทำให้ตึกแถวย่านสีลมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นตึกสูง
อืม
นะครับก็สั่นไหวคนที่ทำงานอยู่ตึกย่านสีลมก็วิ่งลงมาข้างล่าง
ค่ะ
อ่านี่นี่นี่ประเทศไทยนะ
สัมผัสได้ไง
ทีนี้ ก็ย้อนกลับมาที่สนามบินเนี่ยครับแล้วคุณสร้างอาคารคุณคุณสร้างอาคารเผื่อแผ่นดินไหวไหมตามหลักวิศวกรการก่อสร้างนี่ขนาดแรงลมมันไม่มีค้อนปอนมาทุบมาตี
ค่ะ
ยังพังเรี่ยราดซะขนาดนี้นะผมว่าเรื่องนี้น่าคิดนะ
เป็นภาพที่ อืม
ให้ให้สภาวิศวกรก็เข้าไปตรวจสอบองค์กรที่เป็นกลางก็ไปตรวจสอบด้วยนะ
ค่ะ
ว่าก่อสร้างได้มาตรฐานหรือเปล่า
อืม
อืม
เมื่อวานนี้ท่านศักดิ์สยามชิดชอบท่านก็รับทราบแล้วนะคะ ก็สั่งการให้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทเนี่ยเร่งตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
ดีตรงที่ว่ายังไม่เปิดใช้บริการยังไม่มีผู้โดยสาร
ครับ
นะคะ
ฝากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ด้วยท่านอธิบดีครับทุกครั้งที่ท่านประกาศเตือนว่าจะมีพายุฤดูร้อน
ค่ะ
นะครับให้ระวัง
ฝนใช่ไหมคะอืม
ต้นไม้ นะครับป้ายโฆษณาต่อไปนี้ให้ระวังตึกที่ก่อสร้างด้วยนะ
อาคารต่างๆเนาะพี่หนอมเนาะ
อาคาร อาคารด้วยนะท่านนะท่านเผื่อเข้าไปด้วยนะอาคารที่ก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงยกตัวอย่างได้เลยครับที่อาคารสร้างส่วนต่อขยายสนามบินดอนเมืองเนี่ยฝนถล่มลงมาทีเดียวพังเรี่ยราดอย่างนี้เลย
เออ ค่ะ เมื่อวานนี้เห็นว่าพื้นที่กรุงเทพฝนตกมากที่สุดวัดได้ ห้าสิบแปดจุดสอง มิลลิเมตรนะคะท่าอากาศยานดอนเมืองนี่แหละ
ก็ไม่เยอะครับ
จุดนี้แหละ
คือห้าสิบแปดจุดสองนี่ไม่เยอะไม่ถือว่าเยอะฝนตกก็ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ค่ะ ถ้าร้อยขึ้นเนี่ยเยอะเนาะพี่หนอมอืม
ใช่แต่ว่า ลมมันอาจจะแรง
ลมมาด้วยไง
อืมลมกระโชกกระโชก
นะคะ ค่ะ
ลมกระโชกแรง